ค่ะสำหรับแมตช์วันนี้นะคะ ก็เรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเทียบกับที่เราซ้อมมาค่ะ แล้วก็เอ่อเราจะทำให้ดีกว่านี้ แล้วก็ไปตั้งใจซ้อมกันใหม่เอ่อไปปรับจูนอะไรที่เล็กๆๆน้อยๆที่เราเสียหรือไม่เข้าใจกัน เราก็จะไปซ้อมใหม่แล้วก็ทำออกมาให้ดีกว่านี้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ หนูคิดว่าเรายังไม่สามารถทำในเหมือนตอนที่เราซ้อมได้ เพราะว่าตอนที่เราซ้อมได้เราทำได้ดีมาก เช่น จังหวะจังหวะของการบล็อกอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเรามาอยู่ในสนามวันนี้ค่ะ มันรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะนำเอามาใช้ได้ค่ะ แล้วก็จะปรับปรับปรุงกันต่อไปค่ะ พยายามจะทำให้มันออกมาดีที่สุดค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝากถึงเอ่อชาวไทยนะคะ ก็พวกเราแข่งไปถึงรอบที่รอบรองแล้วก็เจอคู่ต่อสู้ที่เก่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็อยากเอ่อให้ชาวไทยทุกคนส่งกำลังใจมาให้นักวอลเลย์สาวชาวไทยด้วยนะคะ